เอาละครับ วันนี้เรามีเพื่อนมาเยี่ยม
นี่
มาจากไกลด้วย
ไกลมากเลย
มาไกลมาก ขับรถมาชั่วโมงครึ่ง พาเพื่อนไปหากินในเซเว่นก่อน ดูว่าเพื่อนมันจะกินอะไรมาเวลา5 ทุ่มเนี่ยไปไหนหรอเอาอยู่นี่ กินอะไรครับ
ไม่รู้
มึงกินมาม่า10 ห่อไหม
ใครขยันต้มร้อน
<laughs>
กูไม่ขยันต้มเหมือนกัน
เอาไอ้พรุ่งนี้ไงเผื่อมึงกับกูเครียดออกมาไง
อ๋อมึงไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเกิดขึ้นแน่นอน
กูมีคือกูจะบอกภารกิจมึงพรุ่งนี้กูมีภารกิจ อย่างเดียวตอนเช้า
คือ
กูต้องหิ้วข้าวไปโรงพยาบาล
เพื่อทำเพื่อ
มีคนสั่งข้าวไว้ไง
แล้วเกี่ยวอะไรกับมึงทำข้าวไง
กูได้ค่าหิ้วกูได้ค่าหิ้วไง
โอ้ กูเป็นภาระกูขึ้นมาเลยทีเดียว
กูทำอย่างนี้ทุกเช้าก็เป็นเพื่อนกันเนาะ6 โมงเช้าอ่ะ
กูตอนนี้ตัวกูเองแล้วทำใจไม่ได้เลยตอนนี้
<laughs> จะกินอะไรครับ
ไปดูก่อนไงเดินมาตรงนี้กูเดินตรงนี้ก่อนกูคิดไม่ออก
โยเกิร์ตไหมเบาๆจะได้หอม
เป็นของน่าสนใจ
นายเพื่อนผมโปรดมาก